ผมพามาดูรถนี่ ถูกที่สุดในปี 2016 เลย ปี 2016 นี้ น่าจะถูกที่สุดของทุกแบรนด์แล้วมั้งเนี่ยรุ่นเนี้ย ถูกจริง คันนี้ผมไปซื้อมากับมือ มันสวยอะรถมันสวยอะก็ต้องซื้อ สวยกิ๊บตัวนี้ตัวท็อปนะ เขาเรียกท็อปหรือเปล่า GLX อะ 1.2 GLX อะ ยังใหม่อยู่เลย เจ้าของไม่ค่อยได้ใช้ แล้วอยากจะบอกนะ สีเดิม ไม่เคยทำสี ไม่เคยเก็บสีมาเลย สวยจริง ไมล์ 80,000อะยังไม่เชื่อต้องเปิดให้ดู เป็นไง เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย นี่ ของแท้เขานี่ ยังไม่แกะ เบาะหลังคายังใหม่อยู่เลย เนี่ยหลังคาเนี่ย เบาะฝั่งนี้มีคนนั่งหรือเปล่า ใหม่อยู่เลย อันนี้ book service ครบแล้วครับ เข้าศูนย์ตลอด รถเดิมอ่ะ ถูกสุดแล้ว ปี 2016 อ่ะ ผ่อน 4,000 ตลอดอายุสัญญา ไม่รู้จะรีวิวอะไร เดี๋ยวขอปิดประตู ถูกจริง สวยจริง ไม่จกตาแน่นอน ไป สนใจทักหาเรา เรื่องเงินดาวน์ไม่ต้องถาม ไม่ต้องดาวน์